อ่ะโอเคก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เอฟ อี Freestyle นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นสล็อตให้ดูนะคะทุกคนมาลองเล่นสล็อตให้ดูว่าเกมไหนจะแจกบ้างช่วงนี้ เราจะหาเงินไปใช้ช่วงกลางเดือนได้หรือเปล่า <laughs> เป็นหน้าเว็บ ambthai นะทุกคนที่เรามาเล่นให้ดูวันนี้ แต่ว่าสีอาจจะแปลกไปหน่อยนิดนึง อันเดิมมันจะเป็นสีเขียวนะทุกคน ก็เขาเปลี่ยนทางเข้าเล่นใหม่นะคะ อันเดิมอาจจะมีปัญหาหน่วงหรือกระตุกบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า อันใหม่เนี้ยก็สามารถใช้ยูยูเดิมเล่นได้นะทุกคน โอ้โหลิ้นพันกันเลย โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะมาเล่นสล็อตให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ อ่าโอเคค่ะทุกคนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแปะแมวนะคะ เราพาทุนมาที่ ห้าพัน บาท มาเล่นเกมแปะแมว ห้าพัน ดูซิว่าแปะแมววันนี้จะแจกหรือเปล่านะคะ เราจะเล่นเริ่มเล่นกันที่เอา bet เจ็ดสิบห้า เลยละกัน ซึ่ง bet เจ็ดสิบห้า เป็น bet หนักสุดแล้วที่เราเล่นได้ นะสำหรับเกมแปะแมว อุ๊ย ว้าว อู้เลขสวยด้วย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ว้า ได้กำไรแล้วทุกคน <laughs> อ่ะ เราเล่นต่อไป เราจะไม่เอากำไรเพียงเท่านี้ เอ้ย เอ้า ได้เฉย โอ้โห มาโคตรไว ยังไม่ขาดทุนเลยนะทุกคนเนี่ย ห้าพันห้าร้อย ได้กำไร ยังได้กำไรอยู่ ห้าร้อย ตอนที่เราได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ โอ้โห ได้เข้า scatter อะ bet เจ็ดสิบห้า bet ดักด้วยนะ โอ้ย โอ้โห เข้าโคตรไว เอามาลุ้นกันนะฮะทุกคนว่าเราจะได้ กี่บาท เราจะได้เท่าไหร่ ในการเข้า free spin นี้เหลืออีกเจ็ดรอบทุกคน ได้มาแล้วเจ็ดร้อยเฮ้ย โอ้ไก่คู่ ไก่ทองคู่ สี่พัน สี่พันสี่ โอ้โห เออ ได้จนเหวอ เข้าง่ายมากอ่ะ อะไร โอ้ย อื้อหือ ตัวใจแพงด้วยทุกคน อันเนี้ยหัวมังกรอ่ะ โอ้โห ถ้าเข้าอีกช่องหนึ่ง สามช่อง โอ้ย นี่ไก่ทองคู่มาสองรอบ โอ้โห หมื่นหรือเปล่า อ่ะ ให้เราให้ทุกคนเดา หมื่นหรือเปล่า โอ้โห มีสิทธิ์ถึงหมื่นทุกคน มีสิทธิ์ถึงหมื่น แน่นอน โอ้โห เหลือสามรอบ ตอนนี้เรามาเล่นเป็นเวลาตีหนึ่งนะทุกคน ตีหนึ่งสิบห้า ตีหนึ่งสิบห้านาที อู้ เอ้ยเหลืออีกสามร้อยมาสามร้อยรอบสุดท้ายถึงหมื่น ปราบอุ้ยได้ว่ะ โอ้โหหนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบบาททุกคน แต่โคตรไวอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่เรากดไป น่าจะไม่ถึงไม่ไม่ถึงยี่สิบรอบได้มั้ง โอ้ทุกคนอะไรมันจะขนาดนี้ อ่าโอเคทุกคนเราจะพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะได้เงินได้กำไรมาเป็นโอ้กำไรหมื่นห้ากำไรหมื่นห้าคิดดูดิ เราเล่น เฮ้ยโคตรไว ยังไม่ขาดทุนถ้ารู้อย่างนี้พาทุนมาห้าร้อยก็ดีนะ <laughs> พาทุนมาห้าร้อยก็ยังไม่หมดหรอเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันบาททุกคนเราพาทุนมาห้าพันได้กำไรหมื่นหกอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ประเมินต่ำไปหมื่นห้าได้กำไรหมื่นหกนะคะทุกคน อ่ะโอเคขอพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะถ้าใครอยากลองเล่นตามตอนนี้อย่าลืมนะคะทุกคนเราบอกมาแล้วตอนตีหนึ่ง ถ้าใครคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญก็สามารถไปลองตามกันดูได้นะคะตีหนึ่งสิบห้าตีหนึ่งยังไม่ถึงเท่าไหร่หรอกไม่ดึกเกินไปมั้งสำหรับ เวลานี้ <laughs> ไม่มีใครนอนหรอกตีหนึ่งเนาะ อ่ะโอเคเราจะพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะทุกคนใครที่อยากเล่นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะคะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็สามารถมาเล่นเว็บเดียวกันกับเราได้นะทุกคนแต่ว่าง่ายมาก โอ้โหไม่รู้จะง่ายยังไงแล้ว ไม่ถึงสิบนาทีอะทุกคนเกือบสองหมื่น โอเคได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอพอเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ถ้าใคร ดูคลิปเราก็ฝากกดติดตามนะคะทุกคนกดติดตามช่องนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนเพื่อ ที่เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่ได้พลาด <laughs> วิดีโอใหม่ๆที่เราเอามาอัปเดตกันให้ดูนะฮะทุกคน ก็ขอตัวลาไปเลยส่วนใครที่อยากให้เราเล่นเกมไหนให้ดูก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนแล้วก็จะมาเล่นให้ดูนะคะแล้วก็มาบอกกันว่าเกมนี้แตกหรือมันแจกตอนไหน มันแจกหนักหรือเปล่าแล้วก็จะเอามาเล่นให้ดูกันนะฮะสำหรับวันนี้ได้เงินแล้วก็แยกย้ายทุกคนไปแล้วไปถอนเงินแล้วบ๊ายบาย